อย
สวัสดีครับผมไฟพยัคฆ์ ต.แย้มสวนครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
3 สัปดาห์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ต.แย้มสวน
อยู่ที่หมู่บ้านนักกีฬา
ครับ
มีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมไฟต์นี้
มีพี่ๆเพื่อนๆในค่าย
พวกไหนใครเชื่อกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้16แล้วครับ
สูงเท่าไหร่
165ได้ครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
55ได้ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับใครเนี่ยฉลามชลเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่ง
เป็นไงบ้าง
ชนะ
เคยชนะเข้ามาด้วยวันนั้นต่อยกันที่
ทูปะเตมี
อ๋อชนะเข้ามาชนะแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียด
เบียดกันเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
100 ปอนด์
ก็ 100 ปอนด์วันนี้ต่อย108โตขึ้นเนาะวันนี้ชิงแชมป์ด้วย
ใช่ครับ
แล้วล่าสุดเราต่อยไว้กับใคร
ไปกับหยกเพชร
เปรมอ่ะ
ชนะน็อกเหมือนกัน
ชนะเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้น
108
เอาเวทนี้เลยวันนี้108เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไง
เกินอยู่นิดหน่อย .2
จุด 2สบายสบายเดี๋ยวยืดเส้นเข้าน้ำก็น่าจะผ่านเนาะร่างกายตัวนี้เป็นไง
100%
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเอาแชมป์กลับบ้านป่ะเนี่ย
พร้อม
เอาแล้วย้ำแค้นเขาด้วย
ครับผม
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
2-3 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
40-50 ครั้ง
คนจังหวัด
คนสงขลา
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ใช่ครับผม เอาแชมป์กลับตายให้แน่นอนครับเต็มที่ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเค
ครับ